เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย สาม พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย สาม พลัง ใช้ได้ทุกวัน
ลุยเพื่อครอบครัว คนโอทีลุยต่อไปคนโอทีต้องโอทีขวดใหญ่สิบบาท
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง เจ็ด ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
ลุยเพื่อครอบครัว คนโอทีลุยต่อไปคนโอทีต้องโอทีขวดใหญ่สิบบาท
กางเกงชั้นในแบรนด์ดังซาบีน่าที่หลายคนอยากสัมผัส
อ๋อกางเกงในของซาบีน่าเคยเห็นในห้างอยู่ตัวหนึ่งแพงมาก
เนื้อผ้านุ่มมากเลยอ่ะ สมกับเป็นกางเกงในแบรนด์เลยพี่
ของซาบีน่าหรอ ผ้านุ่มจัง
เราชอบตรงเป้าเขาอะปกติจะเคยเห็นแต่ผ้าสองชั้น แต่แบบนี้ไม่เคยเห็น
พอไม่มีตะเข็บข้างแบบเนี้ยเวลาเราใส่ชุดรัดรูปแบบเนี้ยก็ดูแบบ มันก็น่าจะโอเคนะคะ
ยืดได้เยอะมากเลยพี่โจ
เออยืดเยอะ
ไซส์อย่างเราเนี่ยหายากมากเลยนะ ซื้อที่ไหนเหรอคะตัวเนี้ยค่ะ ขายเมื่อไหร่คะ
Comeback แล้วค่ะซาบีน่า Seamless Panty อัปเกรดใหม่ เพิ่มความกระชับ ให้ทรงสวย แต่ยังใส่สบายเหมือนเดิมซาบีน่าของแท้ ซื้อกางเกงชั้นใน หก ตัว แถมฟรีอีก หก ตัว ได้ไปถึง สิบสอง ตัว ราคาปกติรวมของแถม สี่พันหกร้อยแปดสิบ บาท โทรตอนนี้จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยตัวละ แปดสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์เท่านั้น ส่งฟรีถึงบ้านรีบโทรนะคะซาบีน่า Seamless Panty สองพันยี่สิบห้า กระชับทรงสวย แต่ยังคงความสบาย มาพร้อมสองสี basic match ง่าย ใส่แล้วไม่โป๊ะคงความนุ่มสบาย ด้วยเนื้อผ้าโพลีอะไมด์ผสมอิลาสเทน ระบายอากาศได้ดี ช่วยลดการอับชื้น อัปเกรดใหม่ เพิ่มความกระชับ ให้ทรงสวย แต่ยังใส่สบายเหมือนเดิม ด้วยนวัตกรรมเฉพาะของซาบีน่า ขอบเอวเนียนเรียบ ตัดเย็บพิถีพิถัน ขอบเป้าไร้ตะเข็บ พร้อมเทคนิค V-tape ขอบขาไม่ย้วย ใส่สวยๆได้ยาวนาน ย้ำนะคะ ยัง free size เหมือนเดิมซาบีน่าของแท้ ซื้อกางเกงชั้นใน หก ตัว แถมฟรีอีก หก ตัว ได้ไปถึง สิบสอง ตัว ราคาปกติรวมของแถม สี่พันหกร้อยแปดสิบ บาท โทรตอนนี้จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยตัวละ แปดสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์เท่านั้น ส่งฟรีถึงบ้าน รีบโทรนะคะ โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
นี่คือเรื่องคลาสสิกที่เพื่อนสนิทสองคน
เธอจะไม่ยอมให้เราไปช่วยเพื่อนเลยเหรอ
ขนาดนี้มันไม่ใช่เพื่อนแล้วมัน
เรื่องของเรามันจบไปแล้ว แกเข้าใจไหมล่ะ
Nine Years of You แต่ละปีที่มีเธอ เริ่มวันจันทร์ที่ เก้า มิถุนายนนี้ ดูเวอร์ชันทีวีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูเวอร์ชัน uncut ทางแอป วันดี แอป วันดี ดูได้ทุกอุปกรณ์ ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวี
บททดสอบความดุ คูโบต้าโฉมใหม่ ห้าสิบสอง แรงม้า แรงดุด้วยเทคโนโลยี แคทวี ประหยัดน้ำมันทำงานได้ต่อเนื่อง คล่องตัวเข้าเกียร์ง่าย ดุกว่าที่คิดจ่าฝูงพันใหม่ทลายขีดจำกัด
เนสกาแฟแจกทองแบบทำถึงรวมกว่า สามสิบ ล้านลุ้นรับรางวัลใหญ่ซองทองคำและสร้อยทองรวม สี่พัน เส้น แค่หนึ่งซองก็มีสิทธิ์ลุ้นส่งเลย ตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่
ซื้อประกันรถสองบวกที่เงินชัยโย คุ้มครองนาน สอง ปี ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน ยี่สิบสี่ เดือน เกษตรกรไทยมั่นใจ เพราะใช้ปุ๋ยตรากระต่าย ปุ๋ยขายดีอันดับหนึ่ง ใช้ไมบาซิน โอ ที ซี มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา Lucky Flame ครัวไทยต้องไฟแรง เตาแก๊สและเครื่องดูดควัน Lucky Flame
หารายได้มาเติมเต็มให้กับครอบครัวครับผม
กระทิงแดงแจกทองทำทุนลุ้นพลิกชีวิตติดปีกรวมมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ใครพร้อมจะติดปีกฟังทางนี้เลยจ้า เพราะนี่คือแคมเปญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีของกระทิงแดง แจกทองทำทุนลุ้นพลิกชีวิต ติดปีก แจกกันไม่หยุด แจกกันมาตลอดและแจกกันอย่างต่อเนื่องทั้งสร้อยคอทองคำและทองคำแท่งรวมมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท แจกสร้อยคอทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาททุกวัน และแจกทองคำแท่งมูลค่า หนึ่ง ล้านบาททุกเดือน กติกาง่ายๆ เพียงซื้อเครื่องดื่มของกระทิงแดง รสชาติใดก็ได้ แล้วส่งรหัสมาที่ ไลน์ แอท มาย เรด คลับ ส่งมาร่วมลุ้นได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศรายชื่อผู้โชคดีทุกวันจันทร์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไป และของรางวัลที่จะแจกในวันนี้ก็คือสร้อยคอทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาททั้งหมด แปด รางวัล และนี่คือรายชื่อของ แปด ผู้โชคดีที่ได้รับสร้อยคอทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ประจำวันที่ แปดถึงสิบห้า เมษายนที่ผ่านมา ขอแสดงความยินดีกับทั้ง แปด ท่านด้วยครับ ย้ำอีกทีว่าอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ไม่ยากเลยฮะ เพียงแค่ส่งรหัสใต้ฝากระทิงแดงกันเข้ามา ยิ่งส่งมาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก มาลุ้นกันว่าสัปดาห์หน้า ใครจะได้ทุนไปพลิกชีวิตรวยติดปีกไปกับกระทิงแดง
ลดอุณหภูมิ
สั่งงานด้วยเสียงผ่านมือถือ Carrier Copper สิบเอ็ด
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรต จากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดี หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย ลดอุณหภูมิ
สั่งงานด้วยเสียงผ่านมือถือ Carrier Copper สิบเอ็ด
ใช้ไมบาซิน โอ ที ซี มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ฉันท้องเสีย
ท้องเสียใช้เกรเตอร์คาร์บอนยาผงถ่านรักษาอาการท้องเสียมีตัวยา Activate Charcoal อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ไปเที่ยวกันครับ
อ่านะแป๊บนึงนะ
สบู่สมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ เนื้อฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลินไปอีกนานเลย
นานจัง
สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
อร่อยดี รวยทะลุ สิบ ล้านแจกทองทุกภาคทั่วไทย ปีสองลุ้นรับโชคทองให้ยิ้มฉ่ำหน้าบานข้ามปี รวมมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทร แล้วส่งมาลุ้นทองรวยทะลุ สิบ ล้านได้ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ฟอร์เลสใช้แล้วมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องใช้ต่อยาวๆ ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ เฮ้ย
ปีโป้จุ๊บแค่ฉีกแล้วก็จุ๊บแบบคนเท่ๆ จุ๊บแบบสาวโซเชียล จุ๊บแบบคน cool ๆจุ๊บแบบสาวหวานๆจะจุ๊บแบบไหนก็ปีโป้จุ๊บปีโป้จุ๊บอร่อยจุ๊บจุ๊บ
Euro
วันนี้ขอพาคุณผู้ชมตามไผ่พงศธรหรือพิน จากละครพ่อจ๋าแม่อยู่ไหน ไปชมเบื้องหลังฉากแอคชั่นของพี่ไผ่กัน จะเป็นยังไงตามพี่ไผ่ไปดูกันเลยค่ะ
ตรงนี้ก็ออกมาเป็นซีนเป็นอย่างเนี้ย นะครับมันมันลำบากนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปดูละคร หนึ่งให้กำลังใจสำหรับนักแสดงสำหรับละคร ใช่ไหมครับแล้วก็ให้มีความสุขกันและที่สำคัญคือจะเชิญเรียกว่า ชวนคนมาดูเยอะๆเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยถ่ายกันนานๆนานๆเนี่ย หนึ่งซีน ใช้เวลาครึ่งวัน
พ่อจ๋าแม่อยู่ไหน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรง
อยู่ไหน
แม่ยังอยู่ใช่ไหม
มิติใหม่ กันแดดหน้าพุ่ง กันแดดแตงโม ทรี ดี Aura จุฬาเฮิร์บชนแหลกทุก ยู วี พร้อม up หน้าดู bright ไม่มีบ้องเบลอผิวดูเนียนนัวทุกมิติ แดดมาแต่หน้ายังพุ่ง กันแดดหน้าพุ่ง ทรี ดี Aura จากจุฬาเฮิร์บ
ตาเอง กินข้าวยังครับ
กำลังจะกินสี่ขาบครับ เหลือโควต้ามื้อเย็นอีกสองขาบ
ตอนเย็นเขาว่าจะกินนี่ หนึ่งจุดเจ็ด ขาบ กินนี่หนึ่งขาบ นี่อีกสองขาบ กินนี่อีกสองขาบ แล้วดื่มนี่อีกสี่ขาบ ฮะ อุ๊ย เกินอะ อดเลย
เทรนด์ใหม่มาแรง นับ carb คือการนับคาร์โบไฮเดรต อยากรู้ว่าคุณกินได้กี่ carb ต่อวัน สแกนเลย นับ carb ลดโรค เอ็น ซี ดี ได้
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย
สบู่เภสัชหอมไกลไปถึงข้างบ้าน Green Dog ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อสัตว์เลี้ยง มิติใหม่ กันแดดหน้าพุ่ง กันแดดแตงโม ทรี ดี Aura จุฬาเฮิร์บ ผลิตภัณฑ์เอลเซ่เลเยอร์เค้กถูกใจถูกใจ ใครๆก็อยากชิม กลับมารับชมความสนุกกันต่อกับแชมป์